สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาเยี่ยม ชมสวนมะนาว ในช่วงเย็นๆอีกรอบหนึ่งนะครับ เรามาอัปเดตกันว่า สูตร การตอนกิ่งมะนาวโดยใช้น้ำปลาร้านะครับ ในการเร่งราก จะได้ผลขนาดไหนเดี๋ยวตามมาเลยครับ นะครับมาแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ คือผมใช้ น้ำปลาร้านะครับ ในการ เร่งรากของเขานะครับ ผ่านไป 3 อาทิตย์นะครับ มันอาจจะช้านิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ น้ำยาเร่งราก ที่เราซื้อหาตามท้องตลาดนะครับ แต่ว่า ผมใช้ สูตรของผมเองนะครับ น้ำปลาร้านะครับ กิ่งนี้นะครับ กำลังออกนะครับ เห็นไหมครับขาวๆเนี่ยนี่คือรากของเขานะครับ ส่วนกิ่งนี้ซึ่ง ผมตอนก่อนนะครับ ตอนก่อน เห็นไหมครับ รากเขาเต็มมากเลยนะครับ นี่ผ่านไปแค่3 อาทิตย์เองนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า น้ำปลาร้า จะสามารถเร่งรากได้แบบออกมารวดเร็วขนาดนี้นะครับ ใช้เวลาแค่ประมาณ3 อาทิตย์นะครับ ในการตอนกิ่งมะนาวนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดกิ่งแล้วก็เอาไปชำนะครับ ก่อนที่ จะเอาไปลงดินอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่นะครับตัดออกมาแล้วโอ้โหรากเยอะมากเต็มเลยครับเห็นไหมครับ สุดยอดนะครับ แถมดอกให้ด้วย นะครับนี่เป็นกิ่งที่ผมตอนไว้ประมาณ3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ โดยใช้ น้ำปลาร้าทา บริเวณที่เราควั่นนะครับ ก็ได้ผลนะครับได้ผล เดี๋ยวไปดูอีกกิ่งหนึ่งนะครับ ว่าจะรากออกเยอะขนาดไหนนะครับ อันนี้อีกกิ่งหนึ่งนะครับ ได้ผลนะครับได้ผล เห็นไหมครับเพื่อนๆแค่ใช้สูตรน้ำปลาร้านะครับ แต่ผมคิดว่าน้ำไอ้กะปินะครับกะปิก็น่าจะใช้ได้นะครับเพราะว่ามันมีความเค็มแล้วก็การหมักจาก กุ้งจากปลาเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆอยากทดลองก็ลองดูนะครับ ว่าการตอนกิ่งมะนาว โดยใช้น้ำปลาร้าในการเร่งรากนะครับ จะได้ผลไหมนะครับแล้วเราลองมาอัปเดตกันนะครับ สำหรับของผม ได้ผลนะครับได้ผล นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตในการตอนกิ่งโดยใช้น้ำปลาร้าในการเร่งรากนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ นี่ครับผม โอ้ได้ผลจริงๆนะครับ เห็นไหมครับพี่เพื่อนๆใครจะไปคิด ว่าน้ำปลาร้า สามารถเร่งรากได้นะครับ ก่อนที่ผมจะลงกระถางชำไว้นะครับ เห็นไหมครับโอ้ ลองดูได้นะครับ พี่เพื่อนๆคนไหนสนใจมีเวลาว่างอยากตอนกิ่งมะนาว ก็ใช้สูตรของผมได้นะครับ มาเดี๋ยวลงกระถางนะครับ พอลงกระถางเราก็ สัก อาทิตย์หนึ่งนะครับให้เขารากเขาเดินนะครับเราค่อย เอาไปปลูกนะครับ สวยงามนะครับสวยงาม โอเคนะครับ ครับนี่ก็อีกกิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งมะนาว ซึ่งอย่างที่บอกนะครับผมใช้ น้ำปลาร้าในการ ทาเร่งรากนะครับ เห็นไหมครับ รากเต็มเลยนะครับ สำหรับผมก็จะเอา มาชำลงในกระถางนะครับที่เราเตรียมไว้ก่อนนะครับเพื่อให้เขาแข็งแรงก่อนที่จะลงดินนะครับ หรือก่อนที่เราจะเอาไปปลูกใน กระถางใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับชำให้เขาแข็งแรงก่อนนะครับ เห็นไหมครับ โอ้รากเต็มเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า น้ำปลาร้าจะได้ผลนะครับ